สวัสดีครับผมวันนี้ก็ พาน้องขุนแผนพลายขุนแผนครับ อาบน้ำแล้วก็ กินน้ำให้เย็นๆครับดีสังเกตดูครับผม ช้างรูปร่างหน้าตาดีครับผมเนี่ย ครับผิวพรรณสีชมพูครับผมดูตามตัวครับผม นี่ครับดูมันจะออกชัดเลยครับผม จะเป็นสีชมพูครับ สีชมพูมากๆเลยครับ ครับขนาดช้างอายุสิบกว่าปีครับผม แต่ผิวพรรณดีมากเลยครับผม ครับดูครับ ครับ นี่ครับหาง ครับ ครับ ดูรูปร่างครับผิวพรรณครับผมสีชมพูครับเนี่ย เริ่มออกเยอะแล้วครับผม ออกทั้งตัวเลยครับเนี่ย เอานิ่ง ครับเนี่ยสีชมพูครับ เริ่มจะออกเยอะแล้วครับอันนี้ช่วงนี้ก็ไม่ได้ขัดถูครับผม ปล่อยไปตามธรรมชาติครับ ครับ พลายขุนแผน ครับผม เนี่ยครับ แขนขาเนี่ยครับ ออกหมดแล้วครับผม ออกสีหมดแล้วครับผมเนี่ย ครับขาหน้าขาหลังครับข้างหน้าข้างในครับ ท้องครับ ครับ ครับ ถอยถอยมามานี่แล้ว ครับเนี่ยดูครับ ช้างสิบกว่าปีเองครับผม ถ้าอายุยี่สิบจะขนาดไหนครับผม <laughs> ออกสีชมพูไปหมดเลยครับ ครับหน่วยการก็ดีด้วยครับ เนี่ยพลายขุนแผนของเราครับ อืม นะครับ ออกเยอะเลยครับผมเป็นผิวสีชมพูครับผิวผิวดีมากเลยครับ สีชมพู ครับ ไอ้ก็เราก็ไม่ได้ขัดตัวเท่าไหร่นะครับผม ก็จะเริ่มขัดไปเรื่อยๆครับ รูปร่างหน้าตาขนาดนี้ครับผม สิบกว่าปี ครับผม น่าติดตามครับ ครับดูครับดูครับ ผิวสวยมากเลยครับผม ครับ หุ่นดีด้วยครับผม ปล่อยให้กินก่อนครับ เสือ ครับ ปล่อยให้กินหญ้าตามอัธยาศัยแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวก็จะเข้าร่มแล้วครับผม หลังจากอาบน้ำเสร็จใหม่ๆครับ มามา หอบมาหอบมาหอบเอาเร็ว หอบเอาหอบ หอบเอา หอบดีๆหอบเอามา หอบมา จะพาไปล่ามแล้วครับผมหอบเอาหอบเอาหอบเอาลูกเอาหอบเอาเร็วรูปรอเร็วหอบ หอบเอาสับปะรดน่ะไปกินเร็วหอบ หอบมา มานี่เร็วมา มาเร็วมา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  มาโอ้ยังหากินลูกสับปะรดอยู่ครับ ลำต้นไม่ค่อยสนใจ <laughs> มามานี่มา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  มาเร็ว มารูปหล่อมา มา เอาหอบเอาหอบ หอบเอาดีๆเร็วหอบไปกินก่อนเร็วไปตุนอาหารก่อนมา มาเร็วมา มาเร็ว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  นี่มานี่ เอาหอบเอา หอบ เฮ้ปล่อยให้กินกินสบายครับไม่อยากถือไปเอาหอบเอาหอบ นี่ไหม หอบเอา หอบดีๆหอบหอบเอาหอบ หอบ หอบเอาหอบ มา มา จะมายืนกินได้ยังไงนี่ให้ตัวอื่นเขากินบ้างนี่มา มา มาเร็วมา มา มาเร็วมา มาหอบเอาหอบ หอบดีๆ อ๋อยังยังไม่อยากไปครับผม ยืนกินก่อนครับยังไม่อยากไปครับ ครับดูผิวพรรณครับโอ้กำลังออกเยอะเลยครับสีชมพู เต็มเลยครับผม เนี่ยครับ ครับดูครับสีชมพูครับนี่ช้างสิบกว่าปีครับ เอาหอบ เอาหอบเอาลูกหอบ ถอย พอแล้วไปหอบเอา หอบดีๆหอบ ตามลงหอบ หอบเอาหอบ หอบเฮ้หอบ เดี๋ยวหอบถอย แม่ หอบเอาหอบ ไม่อยากไปแล้วครับหอบเอา ดีๆหอบ หอบเอาหอบ เออหอบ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  เออถอยถอยมา มา มาเออมาถอยถอย ถอย นู่นไปนู่นไปนู่นมานี่มามา มา มา ครับเก็บอาหารไปกินก่อนครับผมมา ครับเอองานสั้นๆก็ <laughs> ตุนอาหารได้เยอะเหมือนกันครับผม ไปไปเก็บไปกินเองเลย ไป ไปเลยที่เก่าเรา ไปเลยไปเลยที่เก่าเราครับ อ่าพอแล้ววางลงตรงนั้นแหละนั่นแหละเออ ครับ ก็ถึงที่แล้วครับผมให้เขากินอยู่ตรงนี้ครับ นี่ก็ล่ามตรงนี้ครับผม ครับ อ่าสวัสดีครับผม ร่ำร่ำรวยๆทุกคนนะครับผม จากพลายขุนแผนครับสวัสดีครับ